สวัสดีครับ พบกับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลง ถือว่าเป็นแปลงขนาดกลางนะครับผมอยู่โซนบริเวณ ด้านหน้าปตท.บ้านเล่านะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ลง ถนนลาดยางนะครับ ข้างภูสวยปาร์ควิวลงไปประมาณ 100 เมตร ก็จะเจอ ที่ดินนะครับ แปลงนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผม แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่ 8 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวานะครับ ราคาเฉลี่ยต่อไร่นะครับ จะอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมข้อมูลนะครับ ภายในแปลงที่ดินแปลงนี้กันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ข้อเสียของเขาคือสูงกว่าระดับน้ำทะเล 186 เมตรนะครับ เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาที่น้ำท่วมที่ดินแปลงนี้ก็น้ำท่วมนะครับ แต่ว่าบริเวณทางหลวงหมายเลข 201 ด้านหน้าที่ดินเนี่ยไม่ท่วมนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ ต่ำกว่าถนนลาดยางลงไปประมาณฟุตหนึ่งนะครับ 30 เซน ผมลงไปยืนวัดอยู่ประมาณหัวเข่านะครับ ฝั่งตรงข้ามที่ดินก็จะเป็นขายพวกอุปกรณ์การเรียนของขายส่งนะครับ ของนักเรียนอุปกรณ์การเรียนนะครับ แนวเขตนะครับจะอยู่ ระหว่างเสาไฟฟ้าเลยนะครับ ไม่มีเสาไฟฟ้าขั้นตรงกลางด้านหน้าที่ดินเลยนะครับ ที่ดินหน้ากว้าง 50 เมตรครับ แล้วก็ฝั่งขวาของที่ดินนะครับ ลึก 235 เมตรนะครับ ฝั่งซ้ายเฉลี่ยก็เท่าๆกับฝั่งขวาครับ 235 เมตรเหมือนกัน ด้านในที่ดินนะครับ กว้าง 39 เมตรครับ ส่วนไฟฟ้าประปาก็มีหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ ถ้าเกิดจากจุดตรงนี้นะครับ ขับตรงไปด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข 201 นะครับ ประมาณ 100 เมตรครับ แนวเขตเดิมก็จะอยู่ตามคันนานะครับผมเดี๋ยว วางมัดจำเสร็จเดี๋ยวมีการรังวัดให้ครับ นี่ครับ ด้านหน้าที่รถจอดอยู่นะครับ ก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข 201 นะครับผม ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปสี่แยกโรงต้มครับ ห่างจากสี่แยกโรงต้มประมาณ 2 กิโลเมตรครับ อันนี้เป็นภูสวยปาร์ควิวนะครับ ที่ดินเราจะอยู่ด้านหลังภูสวยปาร์ควิวครับ ส่วนด้านหน้าตรงนั้นก็จะเป็นปตท.บ้านเล่าครับ แนวเขตด้านหน้าดูค่อนข้างง่ายครับ จะอยู่ระหว่างเสาไฟฟ้า 2 ต้นนะครับ หน้ากว้าง 50 เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากสำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับ 7 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลรามนะครับ ตรงสี่แยกโรบินสันนะครับ ก็จะมีไทยวัสดุ มีดูโฮมนะครับ มีโรงพยาบาลราม มีโรบินสันนะครับ จุดนั้น ห่างจากที่ดินแปลงนี้ 8 กิโลเมตรครับ ถือว่าที่ดินแปลงนี้ ความสะดวกสบายในการเข้าออกเมืองค่อนข้างคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็บริเวณรอบข้างนะครับ มีท้ายที่ดินนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านอรวรรณนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่ดินนะครับ ก็มีคนมาทำเป็นคาเฟ่นะครับ เป็นโคกหนองนานะครับ สไตล์โคกหนองนา แล้วก็มีบ้านที่กำลังถมที่ดินนะครับกำลังสร้างใหม่กำลัง ทำโครงสร้างขึ้นใหม่อีกหลายหลังนะครับ บริเวณล้อมรอบที่ดินนะครับ ก็แปลงนี้นะครับถือว่าเป็นแปลงที่ ราคาอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ท่านใดก็สนใจนะฮะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ